โอ้โหเจอแล้วครับรังเจ้ากระแตแต้แวดฮะนี่หรือว่านกต้อยตีวิด เจอแล้วครับรังของเขามีไข่อยู่3ฟอง แต่ฟองใหญ่ๆนะไม่ใช่ไข่ฮะเป็นลูกกอล์ฟ นะ หรือเขาจะใช้เป็นหมอนนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ บรรยากาศสบายๆยามเช้าเดี๋ยวน้าเล็กพามาชม รังนกกระแตแต้แวดกันนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูการวางไข่ของเขานะ หน้าฝนเนี่ย อาหารเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องวางไข่ในช่วงนี้ ฟังเสียงให้ มาดูที่สนามกอล์ฟสนามไร้กอล์ฟของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เดี๋ยวไปดูกันก็เป็น ฤดูการวางไข่ของเจ้ากระแตแต้แวดแล้วเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหม ไกลๆ เขาก็เป็น ถือว่าเป็นนกที่ชอบหากินในที่โล่งนะ ก็กินพวกไก่พวกแมลงพวกอะไรนี่แหละฮะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรเงี้ย นะ หรือไม่ก็กินปลาตามริมคลองนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าเขามีรังกันอยู่ตรงไหนเรามา ใกล้รังของเขาเขาจะร้องเสียงดังมากๆนะ ก็ เป็นการขับไล่หรือว่าเป็นการเตือนภัยนะ หรือบางทีก็จะบินโฉบเฉี่ยวมา ไล่เราเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ารังของเขาเป็นยังไงนะปีนี้ คือนกกระแตแต้แวดเนี่ยก็ จะเป็นนกที่ทำรังอยู่บนดินนะ วางไข่กันง่ายๆอยู่บนดิน เนี่ยฮะบินมา เตือนภัยแล้วนะ ไข่ของเขาส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก4ฟองนะ นี่ฮะเจอแล้วฮะ มีหมอนซะด้วย เขาเอาลูกกอล์ฟมาเป็นหมอนเลยฮะเนี่ย เห็นไหม คือไม่แน่ใจนะว่าเขามาเป็นหมอนหนุนนอนหรือเปล่าเพราะว่า นกกระแตแต้แวดเนี่ย จะหนุนนอนนะจะนอนหงายนะแล้วก็มี ก้อนหินก้อนอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าหมอนกระแตแต้แวดเนี่ย นี่เห็นไหม คือลูกกอล์ฟเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วไปใช่ไหมเขาก็จะ เวลาเขาตีมาเนี่ย เขาจะไปกลิ้งกลิ้งกลิ้งมานะไปเขี่ยเอามา สลับลูกกอล์ฟที่เขาวางเป็นหมอนเนี่ยนะ คือ คนสมัยก่อนโบราณนะเขาบอกว่า เนี่ย หมอนของนกกระแตแต้แวดเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หายากนะ เขาไปทำอะไรฮะ เขาบอกว่า เอาไปทำในเรื่องเป็นเครื่องรางในการป้องกันฟ้าผ่า ก็น่าสนใจนะ ถ้ามีโอกาสจะพามาดูว่ากลางคืนเขานอนยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะ มีโอกาสหรือเปล่า เนี่ย หมอนกระแตแต้แวดแน่นอนนะ
มีอยู่ 4ฟองนะไข่
ไม่รู้ว่าแตกไปหรือเปล่า เหลืออยู่3ฟอง อ่ะนี่แหละวันนี้เราก็พามาชม ไข่ของ เจ้ากระแตแต้แวด เขาจะไข่อยู่กลางแดดนี่แหละฮะ ก็ให้ แสงแดดช่วยฟักเพราะตัวเขาเองเขา ไม่ค่อยจะมาฟักนะว่า เขาจะใช้ ความอบอุ่นจากแสงแดดนี่แหละ รังแบบง่ายๆแบบนี้แหละ ใครไม่เคยเห็นนะน้าเล็กก็พามาชมกันอีกนะ ไข่ของเขาก็จะประมาณใหญ่กว่าไข่นกกระทาสักหน่อยหนึ่งนะ คือใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าใหญ่กว่านิดนึง ลักษณะของเขาก็จะ ให้มองเศษไม้นะ เห็นไหมสีน้ำตาล มันจะคล้ายๆกันเลยนะก็คือเป็นการพรางไปในตัวนะ แต่ที่ไม่พรางคือไอ้หมอนนี่แหละ เด่นเหลือเกินนะทำให้น้าเล็กหาเจอง่ายๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาเยี่ยมชมรังของเจ้านกกระแตแต้แวดกัน เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะเล็กจะดูจนเขาฟักเป็นตัวนะจนสามารถบินได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ